وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تبارك وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Sidang hadirin Jumaat yang dirahmati dan dirahmati hormati sekalian. พี่น้องผู้ร่วมวันศุกร์ที่มุ่งหวังในความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ก่อนอื่นผมขอสั่งเสียตัวกับผมเอง ให้เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และให้เรามีความรักต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้เราอยู่ในช่วงที่เราเรียกว่าเดือนแห่งการประสูติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ เราทุกคนต่างอ้างว่าเรารักนบี เราทุกคนต่างอ้างว่าเราตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้น มันเหมาะสมกับเวลาและมันเหมาะกับเวลาทั้งหมด ในช่วงนี้และในช่วงเดือนอื่นๆเราจะต้องสำรวจตัวเองว่า มากน้อยแค่ไหนแล้วสุนนะนบีที่เราทำ นะครับพี่น้อง อุลามะบอกว่าในวันวันหนึ่งนั้นมีสุนนะให้ทำพันว่าสุนนะ แต่เราทำนักเสี้ยวหนึ่งก็ยังไม่ได้ที่อย่างน้อยเรื่องมันยังสุนนะ เรื่องการทำดีต่อเพื่อนบ้านการเยี่ยมเยียนการเซียเราะห์ทั้งหมดน่ะในวันหนึ่งน่ะมีหนึ่งพันสุนนะ พี่น้องครับ หะดีษที่ผมอายะกุรอานที่ผมได้หยิบยกมาเป็นอารัมภบทหรือว่ามุกอดดิมะห์ของคุตบะห์เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สาบาน ละกัดญาอะกุม รอซูลุมมินอันฟุซิกุม ขอสาบานแท้จริง รอซูลศาสนทูตได้มายังพวกเจ้าอัลลอฮฺบอกละกัดญาอะกุมรอซูลุมมินอันฟุซิกุมจากกลุ่มชนของพวกเจ้าเองอาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตตุมซึ่งนบีของเรา รอซูลของเราเนี่ยเขาจะห่วงใยเรา อานี อาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตตุมเพื่อไม่ให้เราลำบากฮาริซุนอะลัยกุมและรอซูลของเรานบีของเรานั้นมุ่งหวังและห่วงใยเราในเรื่องของให้เราทำอิบาดัตได้ง่ายได้ขึ้น ฮาริซุนอะลัยกุมบิลมุอ์มินีนรออูฟุรรอฮีมและนบีจะเป็นคนที่ห่วงใยจะเป็นคนที่รักเราและเอ็นดูเรารออูฟุรรอฮีมเป็นคนที่มีความรักใคร่เอ็นดูพี่น้องครับอายะนี้อุลามะบอกว่าเป็นอายะที่สำคัญมาก บ่งบอกว่านบีนี่ห่วงใยเรานบีนั้นก็เรียกว่าเอ็นดูเราในฐานะที่เราเป็นอุมมะของท่านในฐานะที่เราเป็นประชาชาติของท่าน จนกระทั่งในหะดีษบางหะดีษของอิหม่ามบุคอรีพี่น้องครับนบีจะอ่านอัลกุรอานหลังตะมายังตะฮัจญุดเนี่ยนบีจะอ่านอัลกุรอานจะทวนตลอดจนกระทั่งถึงซุบฮ์นบีจะอ่านอายะห์ที่ว่าอินตุอัซิบฮุมฟะอินนะฮุมอิบาดุกวะอินตัฆฟิรละฮุมฟะอินนะกะอันตัลอาซีซุลฮะกีมนบีจะเอ็นดูเรากลัวเราจะถูกลงโทษจะถูกอาซาบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีจะทวนซ้ำจนกระทั่งถึงซุบฮ์และนบีก็ร้องไห้และนบีก็ยกมือและบอกว่าอุมมะตีอุมมะตีประชาชาติของฉันนบีเรียกอุมมะท่านพี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมครับในวันกิยามะห์เนี่ย อุมมะทุกคนจะไปหานบี อุมมะทุกประชาชาติจะไปหานบีป่าไปหานบีนูนบีนูว่าไม่ ฉันไม่เกี่ยวพอไปหานบีอาดัมนบีอาดัมว่าไม่ฉันไม่เกี่ยว ทุกคนนบีว่านับซีนับซีตัวใครตัวมันแต่ว่าพอถึงนบีมุฮัมมัดนบีมุฮัมมัดว่าอุมมะตีอุมมะตีประชาชาติของฉันประชาชาติของฉันนี่แสดงว่านบีมีความห่วงใย ฉะนั้นนะครับโดยเฉพาะในเดือนที่อันประเสริฐตรงนี้เนี่ย เราให้ความสำคัญด้วยการที่เรากระชับในเรื่องของความรู้ศึกษาสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากที่สุด ในหะดีษของท่านอิมุสนัดอิหม่ามอะห์มัด และของมุสนัดของกิตาบอัดดาริมีสุนันดาริมี แกได้เล่าว่า ในวันที่สิบสองรอบีอุลอาววัลนี่พี่น้องครับไม่ใช่เหมือนที่เราเข้าใจไม่ใช่แค่เป็นวันเกิดนบี แต่ยังเป็นวันตายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราส่วนมากพอถึงเดือนเมาลิดเราเข้าใจว่าวันที่สิบสองรอบีอุลอาววัลคือวันเกิดวันเมาลูดวันเกิดแต่จริงไม่ใช่เพียงเท่านั้นแต่ว่าเป็นวันที่ท่านนบีเสียชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นอานัสบินมาลิกบอกว่าวันไม่มีวันไหนที่เบิดมิดไม่มีวันไหนที่เมืองมาดีนะห์เบิดหมดและก็รู้สึกมันเขาเรียกว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไปกับวันที่ท่านนบีได้เสียชีวิตคือวันที่สิบสองรอบีอุลอาววัล เพราะฉะนั้นนักประวัติศาสตร์บอกว่าวันที่สองรอบีอุลอาววัลน่ะอุลามะมีมติเอกฉันท์ว่าวันนบีเสียชีวิตแต่ว่าวันเกิดของนบีนั้นบางอุลามะบอกว่าเกิดวันที่สิบสองวันจันทร์บางอุลามะว่าเกิดวันที่ยี่สิบสองบางอุลามะบอกว่าเกิดวันที่แปดบางอุลามะบอกว่าเกิดวันที่เก้านั่นไม่ถึงว่าอุลามะจะบอกว่าวันเกิดนบีไม่ใช่สำคัญ นะวันเกิดนบีไม่ใช่วันสำคัญแต่ว่าเราเอาบทเรียน มาจากวันเกิดนบีจริยวัตจริยวัตรของท่านนบีอริยบทของท่านนบีอัคลากของท่านนบี เรามาเรียนมาเรียนรู้ว่านบีโยปันผือ นบีใช้ชีวิตกับครอบครัวปันผือ นบีใช้ชีวิตกับเด็กปันผือพี่น้องครับ แต่ผมลาวนี่พี่น้องคงจะเข้าใจว่าเออนบีจงทางว่านบีมีความรักล้านมีความรักเด็กๆจนถึงขั้นนั้นพี่น้องครับมีโยครั้งหนึ่งนบีมายังเป็นอิหมัม นบีสุญูดนานนบีสุญูดนานเพราะว่าฮัสซันฮุเซนมันเก้ข้อ เก้ข้อจนกระทั่งนบีสุญูดนานซอฮาบะห์เป็นนังสุญูดข้างหลังไม่ตาก็เลยต้องเงยหัวขึ้นและเห็นว่าฮัสซันฮุเซนกำลังเก้ข้อนบีอยู่พอมายังเสร็จ ซอฮาบะห์ถามนบีว่าใส่เติ้นสุญูดนานอย่างเดียวนี้พวกเราเมื่อยไม่แล้วนบีบอกว่าฉันไม่ห้ามที่จะยกขึ้นเพราะว่ากลัวฮัสซันฮุเซนจะยกอยากลั่งตึงว่ะนบีรักเด็กนบีรักล้านล้านนบีรักเด็กๆลองเทียบเราแน่ล่ะพอเด็กจะเข้ามาสู่เราร้อนหลายเราหยิกออกหมด ยิงคนในสมัยนี้นั่นแหละที่โลกเราไม่ห้องรู้จักสู่เรา รู้จักสู่เราวันเดียวคือวันตายก็คือวันที่เขาผ่ามาญาติเขาเขาในในมิหรอบในตรงนี้นั่นแหละวันนั่นแหละรู้จักสู่เรา แต่ว่านบีไม่ครับพี่น้องครับเด็กที่เล่นปันปืนนบีไม่ห้อนตะเพิดนบีไม่ห้อนยิกพี่น้องครับมีอีกครั้งหนึ่ง ประวัตินบีเหมือนกันนบีมายังอยู่และก็นบีโอมอุมามะ อุมามะเนี่ยล้านนบีเทเป็นโลกของไซนับนบีโอมพี่น้องครับพอนบียืนนบีโอมพนี่พอนบีสุญูดนบีตั้งพอนบียืนขึ้นนบีก็โอมแล้วอัลลอฮฺอักบัรนี่ถ้าเป็นเราล่ะ ถ้าเป็นเราเรานึกว่าเออนบีทำอะไรปะนั้นแต่จริงมาครับนี่คือความรักที่นบีมีต่อลูกหลานมีต่อเด็กๆนั่นเลยที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานบอกว่าคือวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีนและเราไม่ได้ส่งสุเจ้าโอมุฮัมมัดยกเว้นเพื่อเป็นเราะห์มัตแก่โลกทั้งพ้องทั้งมวลพี่น้องครับฉะนั้นในประวัตินบีนี่พี่น้องไปไปสืบแลพี่น้องไปแลว่ามันมีอะไรที่ว่าน่าคิด มันมีอะไรที่ว่าน่าประทับใจ แต่เสียดายพี่น้องครับเรานี่รู้จักนบีแค่เดือนเมาโลดเท่านั้นพอเดือนมาโลดศอลาวาตมารฮาบานกันคึกคัก จัดตรงนั้นจัดตรงนี้คึกคักแต่ว่าพอหายเดือนเมาโลดเงียบไม่รู้จัก พี่น้องครับฉะนั้นถ้าเราเรียนประวัตินบีนี่พี่น้องตั้งแต่หนังสือชามาเอลของอิหม่ามติรมิซีตั้งแต่หนังสือซีเราะห์นบะวียะห์ของอิบนุอิสฮากของอิบนุฮิชามทั้งหมดเรามาเรียบเรามาเรียบเรียงเรามาอ่ะเขาเรียกว่าถอดบทเรียนจากชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดาย นะเรานี่พอเราเรียนประวัตินบีเราเอามาทำของแปลกๆมาทำของคุรอฟาตของการโรด พี่น้องรู้ไหมอะไรมั่งที่การโรด มีเรื่องหนึ่งแต่อุลามะบอกก็คือเรื่องการโรดก็คือ มีความเชื่อในคอตะมุนนูบูวะห์และก็มีการวาดรูปสามเหลี่ยมและก็ไปแปะแถวฝาผนังบ้านมีความเชื่อว่าโจรไม่ขึ้นบ้านไปแตะไปแปะไปแขวนที่หัวรถมีความเชื่อว่ารถจะไม่ประสบอุบัติเหตุพี่น้องรู้ไหม ตอนนี้มันมีฮิตกันขายกันตามตลาดเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็เขียนตะวัจญะฮูไฮซุมะคือมันเป็นความเชื่อ คือคอตามุนนูบูวะเนี่ยสัญลักษณ์การเป็นนบีนี่มันโยกข้างล่างนบีระวังไล่นบีเขาเรียกสัญลักษณ์การเป็นนบีที่มีลักษณะเหมือนกับไข่นกพิราบแต่ว่าเรานี่เราไม่เรียนหะดีษเราก็ไปทำของตารูดคือไปเอาของตารูดมาใช้และก็เป็นศาสนาพาณิชย์เป็นการขายในเชิงศาสนาก็ขายเหมือนกับขายหมวกที่เป็นโรคเกลือกนบีนั่นแหละนี่คืออันตรายในเรื่องของอากีดะห์พี่น้องครับอันตรายในเรื่องของอากีดะห์ ฉะนั้นในเรื่องรูปสามเหลี่ยมนี่ถ้าเขาใช้ที่เขาเขาถือกันเนี่ย อุลามะอัซฮัรซึ่งเป็นอุลามะอัซฮัรไม่ใช่อุลามะวะฮาบีนะ เชคอาติยะห์ซักรบอกว่านี่ความเชื่อผิดทางอากีดะห์การที่เชื่อว่ารูปสามเหลี่ยมเนี่ยเราแขวนบนรถแขวนในประตูบ้านอันนี้คือความเชื่อผิดในเรื่องอากีดะห์ เช่นเดียวกันอิบนุฮะญัรอัสกอลานี อิบนุฮะญัรอัสกอลานีอุลามะหะดีษสังกัดมัซฮับชาฟีอี รุ่นก่อนอาติยะห์ซักรแล้วท่านได้บอกว่านี่คือความเชื่อคุรอฟาต นั่นแหละพี่น้องครับเพราะเราบ้านเรานะมันเต็มไปด้วยเรื่องคุรอฟาตเพราะเราไม่เรียนประวัตินบีที่แท้จริงเราเรียนประวัตินบีเหมือนกันแต่เรียนประวัตินบีแต่ว่าที่หก นิยายปรัมปรามาไม่เคยเรียนหะดีษเกี่ยวกับเรื่องประวัตินบีที่สอนให้เลย ยกตัวอย่างที่ผมเคยเล่าก็คือประวัตินบีที่บอกว่าแล่นอีมันกับนบีแล่นงูจาบกับนบีนะแล่นงูจาบแล่นกล่าวชะฮาดะห์กับนบีทั้งหมดนี้นะครับอิบนุอัซซะฮะบีและก็อิหม่ามหลายๆคนบอกว่าเป็นหะดีษที่ฮอกต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นผมก็อยากจะบอกว่าในเดือนเมาลิดเนี่ยเรา ให้ความเข้มข้นในเรื่องที่เราจะศึกษาเรียนรู้ประวัตินบีที่มาจากการถ่ายทอดผ่านอุลามะที่ว่าเขา มีอามานะห์อิลมียะห์ในการที่จะถ่ายทอดแต่จริงถ้าเราจะเอาประวัตินบีไม่จำเป็นต้องเอาของของตัวเองไม่ไม่จำเป็นต้องเอาของของปลอมครับ หะดีษนบีมากมาย แต่เล่าเรื่องประวัตินบีนั้นจนกระทั่งในหนังสือชามาเอลนั้นมีประมาณสี่ร้อยห้าสิบกว่าหะดีษแต่ปัญหาคือเราเราไม่เคยอ่านเลยนะครับอ่านแต่หนังสือที่ว่าทุกวันทุกปีทุกปีที่เราใช้นะพี่น้องครับนี่คือหน้าที่ของเรา นี่คืออามานะห์ของเราในฐานะที่เราเป็นอุมมะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะต้องให้ความจริงจังในการที่เราจะเรียนรู้ประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเพื่อที่เราจะได้ ไปกินน้ำในบ่ออัลเกาซัรในวันกิยามะห์เพราะว่าในวันกิยามะห์นะครับพี่น้องอุลามะบอกว่าถ้าว่าคนที่ทำบิดอะห์จะไม่ได้กินน้ำจะไม่ได้ดื่มน้ำในบ่ออัลเกาซัรจะถูกหยิกจะถูกกันไม่ให้กินน้ำไม่ให้ดื่มน้ำอุลามะจะบอกว่าบ่อไหนมั่งบ่อที่ชอบทำบิดอะห์ และเราต้องเรียนแล้วว่าอะไรคือบิดอะห์บิดอะห์ในด้านอะกีดะห์บิดอะห์ในด้านการปฏิบัติบิดอะห์ในด้านฟิกห์ในด้านอิบาดัตสิ่งเหล่านี้เราจะต้องเรียนรู้เพื่อที่เราจะได้ห่างไกลกับพี่น้องครับฉะนั้นกับผมอยากจะฝากในคุตบะห์สั้นๆเนี่ย เพื่อให้เราได้ ขมักเขม้นและก็ได้จริงจังในการที่เราจะเรียนรู้สุนนะห์ของท่านนบีชีวประวัติของท่านนบีโดยผ่านสายรายงานโดยผ่านหะดีษที่ซอฮีห์ที่ถูกต้องจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องรักนบีการรักนบีไม่ใช่แค่สโลแกนเท่านั้น บางคนว่าฉันรักนบีฉันรักนบีไม่ใช่แค่สโลแกนแต่ว่าต้องแลกไปที่การกระทำ เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮบิบกุมุลลอฮ์ จงกล่าวเถิดโอ้มุฮัมมัดถ้าท่านรักอัลลอฮ์จงตามมุฮัมมัดฟัตตะบิอูนตามฉันยุฮบิบกุมุลลอฮ์อัลลอฮ์จะรักท่านวะยัฆฟิรละกุมซุนูบะกุมและอัลลอฮ์จะอภัยโทษอภัยบาปของท่านนี่คือสิ่งที่เราจะได้รับเมื่อเราเรียกว่าเรารักของท่านเรารักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อย่าให้การรักของเราเป็นแค่ลมปากเป็นแค่การที่บอกว่าฉันรักนบีฉันรักนบีแต่ในทางปฏิบัติเราไม่ได้เหมือนกับที่เราเล่นเลยนะอะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศรอินนัลอินซานะลาฟีคุสรอิลลัลลซีนะอามานูวะอะมิลุศศอลิฮัตวะตะวาศอบิลฮักวะตะวาศอบิศศอบรบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมวะตะกับบลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอะลีม.